ขอต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่ บิ๊กรีวิวหนังนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงหนังอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะฮะ นั่นก็คือ Bones and All นะครับผม เออ ด้วยรักและกระดูก เออ <laughs> นี่ผมตั้งชื่อเองนะ คือมันเป็นหนังที่ไม่เหมือนหนังชาวบ้านเขาอะนะฮะ เพราะว่าตัวเอกเนี่ยมีลักษณะพิเศษ มี hobby อย่างหนึ่งที่แบบว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งว่างๆ หรือว่าหิวขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวฉันกินเนื้อคนดีกว่า เอ้ย นะฮะ เฮ้ย แล้วหนังจะพาไปเล่าเรื่องแบบเกี่ยวกับเนื้อคนยังไง จะเป็นการแบบว่าชำแหละเนื้อเลยไหม จะไปล่าคนมากินเหมือนแวมไพร์หรือเปล่า เนี่ยฮะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกัน อ่า นะครับ นี่คือหนังที่จริงๆแล้วมันคือหนังรักนะทุกคน เอ้ย นะฮะ แล้วผู้กำกับเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะฮะ เพราะว่าเขาคือลูก้า กัวดานิโยนะครับ หรือว่าผู้กำกับที่เคยทำหนังอย่าง Call Me by Your Name มาแล้วนะฮะ แล้วก็ Suspiria นะครับ ซึ่ง Call Me by Your Name มันก็จะมีความแบบหวานหวานโรแมนติกมากเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ ส่วน Suspiria นี่ก็คือเข้มข้นมากนะฮะ เรียกได้ว่าแบบ โอ้โห intense คนดูมากๆ แบบฉากตัดสลับฟึบฟับฟึบฟับ มีความหลอนมีความสยองนะฮะ แต่เรื่องนี้เหมือนอยู่ตรงกลางระหว่างทั้งสองเรื่องนั้นนะฮะ คือจะมีความแบบโรแมนติก แบบว่ามีความแบบกวีกวีอยู่บ้างนะฮะ แต่ขณะเดียวกันก็มีความแบบโอ้โหฉาก intense ที่แบบว่า เฮ้ย นี่มันจะเป็นการแบบว่ากินเนื้อคนกันเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งปกติผมต้องบอกว่าผมจะหลอนกับหนังอะไรอย่างนี้ แล้วผมก็จะไม่ค่อยชอบดูแบบฉากที่เหมือนกับฆ่าหันศพหรืออะไรเงี้ยเท่าไหร่นะฮะ แต่เรื่องเนี้ยมันจะไม่ทำให้เรารู้สึกเวอะหรือรู้สึกหยีหรือรู้สึกแหวะนะฮะ มันสามารถที่จะเล่าได้อย่างละเมียดละไมงดงาม แล้วก็เหมือนเป็นหนังรักชั้นดีอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับ ซึ่งการันตีมาเลยนะฮะว่า ถ้าไม่ใช่ผู้กำกับที่เก่งหรือมีความสามารถเนี่ย หนังสามารถพังได้ทุกเมื่อเลย เพราะว่ามันแบบคือถ้าเล่าไม่ถึงอ่ะนะฮะ ผมรู้เลยว่ามันจะสามารถที่จะแบบสเปะสปะได้ง่ายมากนะ แต่เรื่องนี้ไม่เป็นอย่างนั้น เรื่องนี้ทุกอย่างมันถูกจัดองค์ประกอบมา ทั้งการตัดต่อ ทั้งการเล่าเรื่อง ทั้งการถ่ายภาพ ทั้งการกำกับนักแสดง ทุกอย่างมันดูเรียวไปหมดเลยนะฮะ แล้วก็มัน setting อยู่ที่แบบว่าฉากแบบแถวๆยุค แปดสิบ ของอเมริกาอะไรเงี้ย แถวๆยุคที่โรนัลด์เรแกนเป็นประธานาธิบดีนะฮะ ฉะนั้นมันจะยังไม่ใช่แบบยุคโซเชียล ฉะนั้นมันจะมีความแบบที่จะเห็นความเป็น countryside ของอเมริกาอะไรเงี้ย เห็นสภาพแวดล้อมบ้านเมืองต่างๆ ที่มันจะไม่ใช่แบบ American Dream อ่ะ แต่มันจะเป็นสภาพชีวิตที่แบบเป็นสังคมอเมริกันอเมริกันจริงๆนะฮะ แล้วก็ทำให้ผมนึกถึงแบบหนังอย่าง Nomadland อ่ะ ถ้าทุกคนเคยเห็น แล้วมันจะมีการย้ายถิ่นย้ายที่ไปเรื่อย แน่นอนว่าพอมันมีการแบบว่าฆ่าคนหรือมีการแบบว่า เออ กินเนื้อคนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันจะอยู่ได้ยังไงเดี๋ยวตำรวจจับใช่ไหมมันก็ต้องเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆนะฮะ ฉะนั้นหนังเรื่องนี้มันจะมีความเป็น road movie อยู่ ซึ่งถามว่าคนดูจะมีความ enjoy อะไรกับการกินเนื้อคนหรือเปล่า เออ เฮ้ย มันคงไม่ใช่แบบว่าเป็นความหฤหรรษ์ของคนดูอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เราจะรู้สึกเหมือนกับเราได้สำรวจตัวละครว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ และสำคัญคือเขาก็จะมีแบบว่า ได้ไปเจอกับคนที่เป็นคล้ายๆกันนะฮะคล้ายๆกับคนที่แบบว่าเหมือนกับเป็นมนุษย์กลายพันธุ์เป็น X-Men อย่างเงี้ยคุณก็จะเห็น X-Men ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนี้ก็จะเหมือนกันคือมันจะมีการสูดกลิ่นแล้วมันจะได้กลิ่นคล้ายๆกันอะไรเงี้ยว่าคุณคืออ่า eater นะครับผมหรือว่าเป็นมนุษย์กินคนหรือว่านักล่านักนักกินนะนะฮะแต่เขาจะไม่เรียกว่ามนุษย์กินคนนะเขาเขาก็จะเรียกว่าเป็นนักล่าอะไรเงี้ยเป็น eater นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ได้ชนะรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมนะครับในอ่า Silver Lion ของเทศกาลหนังเวนิสประจำปีนี้นะครับเออก็ถือว่าไม่ธรรมดานะอย่างที่บอกคือถ้าผู้กำกับไม่เก่งจริงเนี่ยเอาไม่อยู่นะและแถมหนังยังได้นักแสดงเก่งๆมากมายมาร่วมแสดงนะครับอย่างเช่นนางเอกเนี่ยก็ อ่ารับบทเป็นเมเรนใช่ไหมครับก็ชื่อเทเลอร์รัสเซลนะครับผมคนนี้ผมไม่เคยเห็นเขามาก่อนแต่ว่าก็เป็นนักแสดงที่ได้รางวัลแบบนักแสดงนำเยาวชนดีเด่นอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะที่พอมารับบทนำเรื่องนี้เนี่ยเขาต้องแบกหนังทั้งเรื่องอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าหนังเนี่ยจะดำเนินเรื่องผ่านตัวละครนางเอกตัวเนี้ยซึ่งเป็นเด็ก วัยรุ่นตอนปลายอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็น่าสนใจนะครับเด็ก สิบแปด สิบเก้า ที่จะต้องออกใช้ชีวิตเองแล้วก็จะมีความเป็น road movie จะต้องไปตามที่ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วแน่นอนว่าเขาก็จะไปเจอผู้ชายคนหนึ่งก็คือทิโมธีชาราเมตใช่ไหมครับก็ได้รับบทเป็นลีนะครับผมก็จะมาเป็นเพื่อนร่วมทางคนสำคัญของเขาอีกคนหนึ่งซึ่งก็จะได้รับรู้ถึงความรักที่มีต่อกันด้วยนะฮะแล้วทำไมมันถึงเป็นกระดูกกระดูกเนี่ยคุณต้องไปดูเองนะครับแต่แน่ๆก็คือว่าเออทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรที่มันแปลกแค่ไหนแต่ถ้าเกิดว่าเออคนที่ รู้สึกเหมือนกันหรือว่าอินอะไรบางอย่างเหมือนกันหรือว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคุณยอมรับในสิ่งที่คนคนนั้นเป็นได้ให้เขารู้สึกว่าเหมือนแบบไม่ได้อยู่ในโลกที่แปลกแยกกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย พวกเขาก็จะรักกันได้อะไรเงี้ยนะครับก็ต้องไปดูกันเองว่าเฮ้ยมันจะโรแมนติกได้ยังไงวะแต่ว่าต้องบอกเลยว่าเฮ้ยเขาเล่าเก่งมากนะฮะ นอกจากนี้หนังก็ยังมีนักแสดงระดับออสการ์นะครับอย่างมาร์คไลแลนซ์นะครับหรือว่าคือแค่เสียงผมก็รู้แล้วว่าเป็นใครอะนะฮะคือเล่นมีเสน่ห์ทุกฉากจริงๆนะฮะแกได้ออสการ์จาก Bridge of Spies หรือว่าที่เราจะเห็นแกในหนังสปิลเบิร์กบ่อยๆอย่างเช่นเป็นเจมส์ฮาริเดย์นะฮะเอ่อแล้วก็เป็นยักษ์ใจดีด้วยนะฮะแล้วก็ยังเล่นในหลายๆเรื่องนะฮะไอชิคาโกเซเว่นแกก็เล่นคือเล่นหลายๆเรื่องเลยนะฮะแล้วแต่ละเรื่องที่แกออกมาคือ character ไม่เหมือนกันสักเรื่องนะฮะเรื่องนี้แกก็เล่นเป็นมนุษย์กินคนอีกคนหนึ่งที่เป็นแบบผู้สูงอายุแล้วอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าเฮ้ยไม่ธรรมดาเลยมีเสน่ห์มากๆแล้วก็ยังมีไมเคิลสตูเบิร์กนะครับผมที่เคยเล่นเป็นพ่อใน Call Me by Your Name ที่ทำให้ทุกคนหลงรักได้แล้วเนี่ยรอบนี้แกก็จะเป็นมนุษย์กินคนเช่นกัน <laughs> ลองคิดภาพดิว่าจะเป็นยังไงนะฮะแล้วเรื่องนี้ยังเขียนบทหนังโดยเดวิดแคทกานิสนะครับที่เคยร่วมงานกับลูก้าโกดานิโยมาแล้วทีหนึ่งก็คือ ในเรื่อง Suspiria นะครับผมก็เออคนนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับคือแน่นอนว่าพอมันเป็นระดับ Suspiria เนี่ยหนังต้องมีความหลอนๆต้องมีความสยองแน่นอนในบางฉากนะฮะส่วนหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบที่ดีของหนังที่ผมชอบเลยก็คือดนตรีประกอบซึ่งพอไปดูชื่อนะฮะก็คือคุณเทรนต์ เลสเนอร์นะครับแล้วก็ แอติคัส ลอสนะครับผมหรือว่าสองคู่หูที่เคยชนะรางวัลออสการ์จาก The Social Network มาแล้วหรือที่เคย ทำดนตรีให้กับแอนิเมชันเรื่องเยี่ยมอย่างเรื่อง Soul ใน Pixar ใช่ไหมฮะก็ เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยก็รวมทีมงานและนักแสดงที่มีฝีมือนะฮะมารวมกันแล้วก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์กินคนก็จริงแต่มันคือการผจญภัยผมแอบคิดถึง One for the Road เหมือนกันนะเออแอบคิดถึงแบบ Nomadland อะไรเงี้ยนะฮะที่จะมีความแบบว่าจะต้องไปตามที่ต่างๆนะฮะแล้วก็พบเจอผู้คนได้เรียนรู้ชีวิตและแน่นอนว่าได้เรียนรู้อารยธรรมบางอย่างที่เกี่ยวกับข้องกับการกินเนื้อคนซึ่งเป็น community บางอย่างที่เรารู้สึกว่าบางทีก็รู้สึกแบบ เชี่ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะเฮ้ยได้เหรอวะเฮ้ยมันจะยังไงวะอะไรเงี้ยนะฮะหนังมันก็จะเล่าเรื่องแบบว่า ให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะยังไงต่อไอชีวิตคนเหล่านี้มันจะไปจบยังไงมันจะไปทางไหนเขาจะต้องทำอย่างนี้กันทั้งชีวิตเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าเขาต้องกินเนื้อคนทุกๆกี่วันอะไรเงี้ยเออคือมันทำให้เราได้ได้เข้าใจชีวิตบางอย่างเหมือนกันแล้วก็ทำให้เราได้เห็นแบบมิติที่ลึกขึ้นของตัวละครนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือตัวนางเอกเนี่ยผมว่าเขาเล่าเก่งมากเลยจริงๆนะครับที่ทำให้เราได้เห็นการเติบโตว่าบางครั้งเนี่ยมันเหมือนเป็นสัญชาตญาณเนาะคนเหล่านี้เขาไม่ได้อยากจะเป็นมนุษย์กินคนแต่กำเนิดแต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ยั่วยวนมาให้เราเห็นคนอีกคนหนึ่งที่อยู่ตรงหน้ารู้สึกมีเสน่ห์จนอยากจะกัดเขาเหลือเกินอะไรเงี้ย <laughs> เฮ้ยเป็นซอมบี้หรือเปล่านะคือไม่ใช่ซอมบี้ด้วยนะแต่เป็นแบบเป็นเสน่ห์ที่เราได้เห็นถึงความแบบว่าคือมันเย้ายวนเหลือเกินอะไรเงี้ยแค่เห็นนิ้วก็อยากจะกัด เขมือบแล้วอะไรเงี้ย ก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าเออคุณต้องคิดยังไงมันถึงจะเป็นอย่างนั้นได้นะฮะแต่ว่าเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ดูไปก็แอบเครียดไปเหมือนกันนะบางทีมันก็จะมีความแบบตึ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 บเหมือนกันว่าคือบางทีภาพเราไม่ได้เห็นอย่างนี้ว่าการกินคนมันไม่ใช่เรื่องปกติสำหรับเราฉะนั้นเวลาเราดูเราก็จะรู้สึกว่าอืม เหรอวะต้องขนาดนั้นเหรอวะอะไรเงี้ยเออนะฮะ แต่ต้องยอมรับว่าหนังเนี่ยภาพรวมเนี่ยออกมาได้กลมกล่อมมากนะฮะมันเล่าออกมาได้อย่างจะแบบ เออผมเข้าใจเลยว่าอ๋อทำไมมันต้องเป็นแบบนี้เออทำไมมันถึงต้องแบบถึงลูกถึงคน ถึงเนื้อถึงกระดูกอะไรเงี้ยอืมมันมีเหตุผลของมันคุณต้องไปดูเองนะฮะแล้วผมจะบอกเลยว่าก็เป็นหนึ่งในหนังคุณภาพมากๆอีกหนึ่งเรื่องของปีนี้เลยนะครับก็เล่าในสิ่งที่แบบว่าสามารถสะท้อนตัวละครสะท้อนชีวิตต่างๆออกมาได้นะครับแล้วก็ได้เห็นถึงการเดินทางที่งดงามและเป็นเรื่องราวความรักที่เฮ้ยไม่เหมือนคู่ของชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับก็ไปดูกันเองฮะว่าเป็นยังไงนะครับก็ขอแนะนำแต่เพียงเท่านี้แล้วนี่ก็คือความเห็นของผม บิ๊กณภัทรนะครับผมส่วนใครที่ชอบรีวิวของผมก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NapatSL ใน YouTube และ บิ๊ก ณภัทรใน TikTok นะครับเดี๋ยวจะมาพูดคุยเรื่องหนังในเรื่องต่อๆไปเล่าสู่กันฟังอีกรอบนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ